ยังมีต่อเนื่องครับ สวยๆแม่คะนิ้งนะครับ สามองศานะครับ
ข้างล่างดีกว่า อ่า นั่นเห็นไหม
ผมอยากได้แบบที่มันเกาะต้นไม้ใหญ่ๆนะ มันกลายเป็นจุดน้ำเลย
เอ้ยลุงมาขวานมาแข่งก็ไหวมันละ
เหลืองว่ะไม่ขาว
กล้องสูง